ใช้เวลามาเท่าไหร่เนี่ย ชั่วโมงครึ่งนะครับก็ถือว่าเต็มนะสมบูรณ์นะผมว่าดีละอันนี้นะครับ ไปแชร์ไปอะไรแล้วมันได้สาระแต่ว่าเนี่ยตอนที่2เนี่ยจีนจะล้มละลายพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะล่มสลายแน่นอนนะตรงข้ามกับเนี่ยสนธิหรือว่าพวกทิศทางไทยพวก <laughs> นะสื่อทั้งหลายนะไม่ว่าใครนะ พี่น้องไปดูนะ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ นะ ไม่ใช่ผมพูดหรอกครับ คนที่พูดแล้วประกาศเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่พี่น้อง คนที่ประกาศครั้งแรกนะครับตามหัวข้อนี้นะ แป๊บหนึ่ง คือนักการนะนักแหมต้องนักอะไรเดีย ต้องถือว่าแกเป็นระดับ คือเป็นอดีตทหารเรือ แล้วก็เข้าไปอยู่ในจีนด้วย ไปอยู่ที่นะปักกิ่งไปใช้ชีวิตกับคนจีน รู้นะ เส้นสนกลในของประเทศจีนนะมากนะครับ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษา ของทรัมป์ฮะ คนที่ผมพูดถึงเนี่ย นะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ คือคนนี้ครับ ชัดไหมพี่น้องเห็นชัดไหม คงพอได้นะ Steve Bannon นะครับ Steve Bannon คนนี้นี่คือ hardcore เลยครับคือคนที่ นะ อายุแก66 ปีแล้วนะครับ อยู่ที่เวอร์จิเนีย เรียนที่ Harvard นะครับ Harvard Business School แล้วก็ยังมีที่อื่นอีกนะครับเนี่ย ก็น่าจะเป็นคนเรียนเก่งแล้วครับนะ คนคนนี้เนี่ยเป็น hardcore เลยในเรื่องการต่อต้านรัฐบาลจีนและ ที่สำคัญคือตำแหน่งแกเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเดี๋ยวดูละเอียดนิดนึง นะครับแกเป็นนะทหารเรือนะครับกองทัพเรือ7ปีนะ ในช่วงปี 70 ถึงนะต้นปี 80 นะ จากนั้นนะครับก็ไปทำงานที่ Goldman Sachs นี่ใครบอกร็อบชัยบอกอะไรทั้งหมดเนี่ยไปถึงนู่นนะครับ นะ แล้วก็ออกมาเนี่ยฐานะ Vice President นะครับธรรมดาที่ไหนนะครับ Goldman Sachs นะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ระดับนี้ ถ้าพี่น้องจะพูดถึง New World Order ทั้งหลายผมว่ามีชื่อคนนี้อยู่นะ ตอนหลังนะครับก็กลายเป็น Acting Director นะครับของ รายการ ของไอ้ Project Biosphere นะ เพราะนั้นเนี่ยนะครับ แกเนี่ยหัวขวาสุดๆนะครับ นะ <laughs> อ๋อนี่ all right นี่ข้างล่างนะครับ Biosphere นะครับนี่เป็น ระบบวิจัยวิทยาศาสตร์ของระบบของโลกฮะ ไม่ธรรมดานะครับ นะ ในช่วงปี 90 ศตวรรษทศวรรษที่ 90 นะครับก็กลายเป็น Executive Producer อยู่ในฮอลลีวูดนะครับ สร้างหนัง 18 เรื่อง นะ ดังหรือเปล่าเนี่ยนะหนังเรื่องอะไรมั่งเนี่ย <laughs> นะเอา เนี่ยประวัติโชคโชนนะครับโชคโชน แล้วช่วงปี 2016 ช่วงการเลือกตั้งเป็น Executive Officer ของทรัมป์นะครับ นี่แหละ นโยบายทรัมป์ที่นะ สู้กับจีนอะไรทั้งหมดเนี่ยถามว่ามาจากไหนอ่ะ <coughs> พอชนะปุ๊บก็เป็น Chief Strategist นะครับนี่ เป็นนักยุทธศาสตร์หลักเลยครับของทรัมป์ แต่ว่าแกออกจากตำแหน่งนี้นะครับปีวันที่ 18 สิงหาคม 2017 แล้วก็เข้านะไปร่วมกับ นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ไปร่วมกับตัวนี้นะเข้ามาร่วมกับตัวนี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง ก็เอาละนะมันไม่มีคำอธิบายนะโอเค แล้วก็ นะอาจจะมีอะไรอย่างอื่นนะครับนะแกคำพูดอะไรของแกนี่ก็หนักหน่อยนะครับ <laughs> นะเรียกว่า hardcore เลยนะ hardcore เลยจริงๆวันนี้แกพูดอะไร นี่ต้องไปดูนะครับแป๊บนะครับ แกพูดอะไร เอาละนะแกไปให้สัมภาษณ์ในรายการ อะไรนะเดี๋ยวแป๊บนะครับ ไม่ใช่รายการนี้ครับแป๊บนะ ประเด็นที่แกพูดเนี่ยนะครับแกบอกอย่างนี้เลยว่า นะจีนวันนี้เนี่ยไม่รอดแล้วนะครับ คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยพยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นมายังไงก็แล้วแต่นะ ไม่สามารถที่จะนะหนีความจริงไปได้ว่า ตัวเองนั้นประเทศจีนนั้นนะครับ ได้ทำให้เกิดการระบาดของเชื้อโรค แล้ว วันนี้ประกาศชัดๆเลยก็บอกว่าประเทศจีนเนี่ยวันนี้นะครับคิดการใหญ่นะ คิดการใหญ่มองอเมริกาเป็นศัตรูตลอด ยุทธศาสตร์ของจีนคือล้มอเมริกาให้ได้ <coughs> นะครับ <coughs> แบนนอนแกบอกอย่างนั้นเลย แล้วเขาบอกวันนี้ไม่รอด เพราะประเทศต่างๆเนี่ยอเมริกาด้วยนะครับยังไงก็นะคือแกแหมอยากให้พี่น้องฟังคำพูดแกเป็นคำๆเลยนะ คลิปนั้นบังเอิญผมไม่ได้เอามาใส่ไว้นะ แกบอกอย่างนี้ ความผิดมหันต์ เลี่ยงไม่ได้แล้วที่สำคัญเนี่ยเจตนาที่จะทำลายสหรัฐเนี่ยมันมีชัดเจน แล้วในเชิงตัวบทกฎหมายและหลักฐานมันมีชัดเพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกาเอาแน่ นะเอาแน่ ยึดทรัพย์ นะของอะไรก็ตามที่เป็นของจีนไล่ยึดให้หมดเพื่อมาชดใช้ตรงนี้แล้วไม่ใช่พูดกันน้อยๆพูดกันเป็น trillion trillion เงินที่มาใช้นะ ที่ทรัมป์เขาออกมา 5-6 trillion เนี่ยนะ เป็นเรียกว่าหลายล้านล้านของอเมริกันของเหรียญอเมริกันเนี่ย บริหารประเทศไทยได้เป็นนะ50-60 ปีนะอาจจะมากกว่านั้นเป็น100 ปีด้วยซ้ำนะถ้าทั้งหมดเนี่ย จะยึดมาจากจีนยึดจีนเนี่ยมันไม่ยากเลยเพราะอะไร เพราะจีนเนี่ยทรัพย์สมบัติไปลงทุนไว้เยอะและประเทศที่เขาลงทุนมากที่สุดพี่น้องว่าอยู่ที่ไหนล่ะ อเมริกายุโรป ที่ประเทศจนๆเนี่ยมันก็ลงทุนได้แค่ นะสาธารณูปโภคทั้งหลายได้หนี้ได้สินมาแต่ว่า นะเข้าไปตลาดหุ้นเนี่ยเป็นประเทศใหญ่ๆทั้งนั้น ถ้าถามว่าถ้าโดนยึดจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาบอกเลยนะ Steve Bannon นะครับอันนี้ไม่ใช่ผมนะเพราะนั้นไอ้พวกนะ สนธิยานหรือสนธิลิ้มอะไรที่เขาจะเถียงจานี่นะถ้ามาฟังผมนะ ก็ไม่ใช่จากคำพูดผมและไม่ใช่ความปรารถนาผมให้เป็นอย่างนั้นผมนะไม่มีความรู้สึกไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่บอกให้ฟัง ว่าเขาประกาศว่ายึดทรัพย์และพอยึดทรัพย์เนี่ย ประเทศจีนจะแบงก์รับ แล้วสิ่งที่จริงๆเนี่ยจีนจะต้องน่าต้องกลัวมากกว่า ก็คือคนในประเทศใช้ของเขานะ คนภายในประเทศจีนเนี่ย มันจะเกิดการลุกฮือเพื่อล้มล้างรัฐบาลคอมมิวนิสต์ นี่คือคำของเขา คำของเขาเนี่ยพูดทำนองที่ถ้าพี่น้องฟังภาษาเนี่ยนะ พี่น้องจะเข้าใจว่านี่มันเหมือนกับว่ารู้ว่ามันจะเกิดแน่นอน อย่างนี้แปลว่าอะไร จำได้ผมเคยพูดกับ นะเพื่อนๆในแวดวงการต่อสู้เนี่ย ยังไม่เกิดโควิดนะครับ แล้วจีนมาแรงมาก แล้วสีจิ้นผิงก็นะเริ่มจะมีคำพูดที่แบบใหญ่นะว่าเขาเนี่ยนะจีนจะเป็นพี่ใหญ่ของโลกเนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นระยะหนึ่งแล้ว แล้วผมบอกว่าระวังให้ดีนะ New World Order เนี่ยมันไม่ได้คุมโดยคนเอเชียนะ รากเนี่ยมันอยู่ที่คนผิวขาว <coughs> แล้วตอนเนี้ย Goldman Sachs อะไรพวกนี้ ก็อยู่ในกลุ่มตระกูลที่เรียกว่าคุมโลกทั้งหมด กลุ่มคนยิวกลุ่มคนที่ไล่ไปบางคนก็บอกเป็นถึงมนุษย์ต่างดาว คนพวกนี้เขาคุมอำนาจคุม balance ในโลกทั้งหมดแล้วผมก็บอกว่าสีจิ้นผิงมาแรงเกินไปเนี่ยเขาไม่เอาไว้ แล้วในยุครุ่นพวกเราเนี่ย เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในประเทศจีน ที่รัสเซียแตกเป็นเสี่ยงๆมันเกิดขึ้นหลังจากเกิดเหตุการณ์เชอร์โนบิลเพราะแล้วรัฐบาลพยายามจะปิดบังความจริงไว้ แล้วความจริงมันมาปูดแล้วประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ยเขาไม่พอใจนะ แล้วแน่นอนมันก็คงจะเกิดจากการที่ นะมีการเข้าไป ยุให้รำตำให้รั่วหรือว่านะไปตอกลิ่ม รัสเซียล่ม แล้ว Steve Bannon เนี่ยเขาก็พูดแบนนอนนะครับก็พูดเหมือนกันว่า ไม่เหลือ รัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยจะล่มสลาย เศรษฐกิจจะพัง แล้วคนที่เขาสัมภาษณ์เนี่ย ซิโมนเกานะครับ ก็บอกว่าอย่างเงี้ยนะ เศรษฐกิจของคนจีนชีวิตคนจีนมันไม่แย่ลงไปด้วยเหรออะไรประมาณนี้เศรษฐกิจจีนมันไม่พังไปเลยเขาบอกมันก็จะพังลงหน่อยนึง แต่หลังจากนั้นนะคนจีนเนี่ยจะได้มีสิทธิเสรีภาพ แกก็บอกคนจีนเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความขยันมีความฉลาด ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยถ้ามีเสรีภาพให้จะประสบความสำเร็จดูจากในอเมริกาดูจากประเทศเอเชียดูจากออสเตรเลีย ประเทศไทยเราด้วย แค่ให้เขามีเสรีภาพเขาจะขยันเขาจะสู้แล้วเขาจะทำให้เกิดตัวเองเนี่ยเจริญพัฒนาได้ขอแค่ให้เขามีเสรีภาพแล้ววันนี้เขารู้ว่าเขาถูกปิดกั้นศักยภาพเสรีภาพนะทั้งหมดเอาไว้แล้วเขา การปิดกั้นนะถ้าเกิดชีวิตเขาไปได้เขาทำมาหากินได้มันโอเคแต่เมื่อมันมากระเทือนปากท้องเขา ภายในประเทศจีนนะครับมันจะเกิดขึ้นวันไหนไม่รู้นะแล้วไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไป นะไปนั่งคิดนั่งแช่งหรือว่านะไปร่วมไม้ร่วมมืออะไร แต่ผมเอามาเล่าให้พี่น้องฟังนะเป็นข่าวที่ครั้งนี้ผมฟังการพูดทั้งหมดไม่มีอะไรชัดเท่านี้ แล้ว มันมีคนนะ หลายคนที่ให้สัมภาษณ์ในแวดวงที่ผมศึกษาเนี่ย ก็มองจีนว่าจีนเนี่ยเขาเอาจริงแน่แล้ววันนี้จีนก็กล้าวมาก การกล้าวของจีนการที่สื่อในเมืองไทยวันนี้ออกมาพูดทำนองว่าอเมริกานั่นแหละผิดอเมริกาแย่เดี๋ยวโดนถล่มทลายเนี่ยมีเหตุผล2ประการเป็นหลัก ประการที่1คือ จีนเนี่ยกำลังเข้าตาจนของจริงไม่ใช่อเมริกาเข้าตาจนนะจีนเข้าตาจนเพราะหลักฐานมันเริ่มจะชี้ชัด ว่ามีการปกปิดข้อมูลจริง แล้วพอปกปิดข้อมูลแล้วปุ๊บมีพฤติกรรมที่จะฉกฉวยประโยชน์จากตรงนี้ ส่งของปลอมไปมั่งส่งของที่ใช้ที่ไม่ดีไปมั่งนะครับให้ของขวัญไปนิดหน่อยแต่ว่าที่เหลือจะขาย แล้วขายไปเนี่ยของไม่ดีอีกต่างหาก แล้วยังมีลักษณะที่ว่า อย่างเช่นเนเธอร์แลนด์จริงๆมันมีข้อมูลเรื่องเนเธอร์แลนด์พี่น้องผมก็เนี่ยสังหรณ์ใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น มันมีคนตายเยอะติดเชื้อเยอะปรากฏว่าเข้าอีรอบเดิมเรื่องเศรษฐกิจ แนวทางไม่ต่างจากอังกฤษ ไม่ต่างจากนะเบลเยียมที่เราพูดกันไปแล้ว การลงทุนมหาศาลมาก แล้ววันนี้ขู่นะ ไปขู่เนเธอร์แลนด์ว่า ถ้าสมมติไม่ยอมพูดเกี่ยวกับประเทศเนเธอร์แลนด์ประเทศจีน เรื่องโควิด -19 ในทำนองที่มันดีๆเนี่ย เขาจะไม่ส่ง สินค้าทางการแพทย์ นะเวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ย มาให้ ไปขู่แล้วได้ทำไปทั่วโลกนะประเทศในยุโรปเนี่ยโดนนะ แล้วในยุโรปเนี่ยเนื่องจากบริษัทที่ได้พวกที่ได้ประโยชน์เนี่ยมันก็มีพวกที่เป็นเอกชน พวกเอกชนเนี่ยก็ไม่อยากจะเสียผลประโยชน์ใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นเขาทำยังไง เอกชนทั้งหลายเนี่ยก็พยายามจะบอกให้รัฐบาลว่าเบาๆหน่อยไหม เพราะฉะนั้นในรายงานก่อนหน้านี้มันถึงมีว่าของ EU เนี่ยแถลงการฉบับแรกที่โจมตีชัดๆเนี่ยตอนหลังเลยซอฟต์ลงมานะ ให้มันอ่อนให้มันเบาลง อิทธิพลจีนไม่ธรรมดาแต่วันนี้หลายประเทศเริ่มจะรู้ว่าอันตรายแล้วเพราะว่าเริ่มมาต่อรองเริ่มมาบีบแล้วแสดงความกลาง เพราะนั้นเนี่ยโลกในตะวันตก โลกที่เสียครั้งนี้มันความเสียหายมันเยอะไงพี่น้องเศรษฐกิจต้องหยุดชะงักแล้วมันเสียเท่าไหร่บริษัทล่มสลายไปเท่าไหร่ ต้องฟื้นเท่าไหร่เขาต้องหาคนรับ นะผิดชอบ แล้วใครจะรับผิดชอบจะไปโยนให้ใครได้ แล้ววันนี้กำลังจะมีการเข้าไปบีบเข้าไปศึกษาที่อู่ฮั่นแล้วการศึกษาไม่ธรรมดาเท่าที่ผมดูเนี่ย มีคนภายในของจีนนั่นแหละเริ่มหนีออกมาลี้ภัยออกมาแล้วจะเปิดเผยความลับ ข้อมูลจะรั่วไหลออกมาอีกเท่าไหร่ แล้วแม้กระทั่ง นะ นักวิทยาศาสตร์ที่เราบอกว่าไอ้แบทวูแมนเมื่อวานที่ผมพูดเนี่ยที่ว่าหายไปอ่ะ หายไปไหน มันอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนเอาไปเก็บตัวไว้ นะจะได้ไม่มีการสอบสวนอาจจะเก็บเป็น 4-5 ปีก็ว่าไป หรือให้หายไปเลยโดยที่นะไม่ต้องฆ่าก็ได้ หรืออาจจะให้ทำงานลับๆหรือเป็นไปได้ไหมว่าเธอหนีไปที่ประเทศที่ นะเธอสามารถจะพูดความจริงแลกกับเสรีภาพของเธอแล้วก็ การปกป้อง มันก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ มันอาจจะมีตัวคนอื่นที่อยู่ในข่ายแล้วเก็บความลับไว้แล้วจีนพยายามจะปิดความลับอย่างหนักเพราะฉะนั้นเข้าตาจนนะจีนนะ เพราะจีนเข้าตาจนวันนี้คือพยายามจะนะ พยายามจะกลบเกลื่อนให้ได้พยายามจะสร้างกระแสมาใหม่ๆว่าไม่ใช่จีนไม่ใช่นะไม่ใช่เราไม่ผิดเราไม่ได้ผิดเราทำอย่างดีเราก็เตือนคุณแล้ว นะ กระบอกเสียง ทุกอย่างที่เขามีนะแม้กระทั่งในอเมริกาก็ออกมาใช้บางคนโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ตีทรัมป์ พยายามแทนที่จะชี้นิ้วไปตีที่จีนซึ่งเป็นต้นตอจะเอาตีทรัมป์อย่างเดียวนะซึ่งผมมองแล้วเนี่ย การเมืองถ้าเป็นระดับประเทศถ้าคุณรักชาติบางทีคุณจำเป็นต้องนะรู้จักอย่างเงี้ยเหมือนขบวนปฏิวัติเราเนี่ย ไม่ใช่จะเอาแต่นะชี้นิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วไปแล้วก็จ้องหาเรื่องกันอย่างเดียว มันต้องรู้ว่าศัตรูอยู่ไหนนิ้วคุณมันไม่ควรจะชี้ไปที่คนพวกเรากันเองมันต้องชี้ไปที่ศัตรู นะ นี่ประเด็นที่หนึ่ง นะครับเข้าตาจนแล้วคนจะต้อง เรียกว่าบีบนะเหมือนกับที่เขาบอก เศรษฐกิจพึงพังแน่นะ หนี้สินทั้งหลายเนี่ย ที่ไปลงทุนต่างประเทศเขายึดหมด หวังว่าจะได้กำไรไม่ได้หนี้หายแล้วจะไปทำกับใครจีนจะนะท้าทำสงครามโลกทำกับใครอ่ะ จีนกับนาโต้สู้นาโต้ได้ไหมเอาง่ายๆนะครับแล้วถ้าจะมาสู้กับอเมริกาเนี่ยศักยภาพสู้ไม่ได้ มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจีนเมื่อเห็นว่าอเมริกาเมื่อเห็นว่าเป็นศัตรูหนักคิดจะมาล้มเขาอะ เมื่อได้โอกาสอย่างนี้เขาไม่เหยียบให้จมตีนเหรอ นะทั้งหมดเนี่ยผมอ่านจากเฉพาะนะ Steve Bannon แล้วบังเอิญว่าไม่ใช่คนธรรมดา นะครับ แล้วคนอเมริกันระดับที่คุมทัพเนี่ย นะครับในที่สุดแล้วเนี่ยคนพวกนี้ไม่ได้มีประโยชน์โดยตรงกับบริษัทห้างร้านเหมือน Apple ทั้งหลายเอกชนก็ว่ากันไป แต่มันอาจจะยังไม่ระเบิดตอนนี้หรือไม่ยังไงเพราะการจะถอนบริษัทใหญ่ๆออกมาก็ไม่ธรรมดาแล้วจีนอาจจะล้างแค้นกับบริษัทอเมริกันหรือเปล่า เนี่ยต้องจับตาดูนะครับ ประเด็นที่สองที่สื่อไทยจำเป็นต้องอวยจีนเอาไว้เพราะอะไร วันนี้นะครับการลงทุนเนี่ย มีการขยับขยายการลงทุนไปที่ประเทศอื่นอย่างที่เรารู้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ เม็กซิโก เวียดนาม ไต้หวัน นะ แล้วก็ไต้หวันนี่อาจจะยากหน่อยค่าแรงมันแพงประเทศไทยนี่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่นะแต่ว่ารวมถึงอินโดนีเซีย นะครับหรือจะย้ายกลับประเทศอเมริกาไปเลย นะ แล้ว เฉพาะอินเดียอย่างเดียวนี่นะเขาบอกว่าเขามีพื้นที่มหาศาลเลย เป็นพื้นที่เฉพาะพิเศษเตรียมรับโรงงานที่จะไหลมาจากประเทศจีน พี่น้องก็ดูชัยภูมิของประเทศอินเดียนะ ถ้าผู้นำเจ๋งๆเนี่ยเขาเป็นมหาอำนาจได้สบายนะ ชัยภูมิพี่น้องก็นะเราดูแล้วนะเรื่องแมปคงไม่ต้องไปดูแล้วนะ ทางออกทะเลเชื่อมนะระหว่างตะวันออกกลาง แล้วก็แอฟริกาแล้วก็ขณะเดียวกันทางเอเชีย นะครับจะลงไปออสเตรเลียก็ไม่ยาก อินเดียเนี่ยเมื่อก่อนนี่เป็นศูนย์กลางการค้าศูนย์กลางอารยธรรมโลกนะ แล้ววันนี้เขาเตรียมรับเต็มที่แล้วถามว่าจีนจะเอาอะไรไปสู้เขา แต่เมื่อจีนไปที่อื่นไม่ได้ จะโดนบอยคอต เขาต้องเอามาที่อาเซียน วันนี้เวียดนามก็นะเล่นตัวเต็มที่เดี๋ยวเขาจะได้ประโยชน์แล้วเวียดนามนี่เขาไม่ไว้ใจจีนอยู่แล้วนะครับ นะโดยสภาพนะ แล้ว ปล่อยไปก็กลืนแล้วคนเวียดนามเขามีความรักชาติสูงนะ ดูเขาแข่งฟุตบอลไทยจนกระทั่งวันนี้ แรงกิ้งเขาสูงกว่าไทยแล้วเขาเอาชนะทีมไทยเนี่ยได้เกือบทุกชุดแล้วทุกชุดแล้วตอนนี้ เพียงแต่ว่าในความเป็นจริงพอไทยตื่นมาปุ๊บสู้กันมันก็นะ เดี๋ยวเราก็ทวงแชมป์คืนแต่เขาเนี่ยวางแผนจะเอาชนะไทยมาเป็นเวลาเป็น10 ปีแล้วเขาทำได้ ความรักชาติความพยายามเขาสูงแล้วผู้นำเขานี่ไม่ธรรมดาเวียดนามเพราะนั้นเนี่ย เราจะได้เห็นการพุ่งขึ้นของเวียดนามอย่างสูงถ้าไทยการเมืองเรายังเป็นอย่างเงี้ย โดนจีนรวบ เพราะจีนไม่มีทางไปที่อื่น จะมาดูดอะไรจากประเทศไทยเราไปเยอะนะครับ แล้วการดูดเนี่ยเมื่อที่อื่นมันลำบากเนี่ยนะครับ การดูดมันก็จะประเภทจะมาให้เราและให้เราได้ประโยชน์วินวินกันเนี่ยไม่ใช่ละ ฉวยโอกาสตรงไหนได้ฉวยโอกาสแน่นอน แล้วสื่อเนี่ยทำไมมาเชียร์จีนล่ะ ก็เพื่อจะให้คนไทยเตรียมตัวไว้ไง ต้อนรับพี่ใหญ่เรา เตรียมต้อนรับไว้เขามาเขาดี เขาจะมาทำประโยชน์กับเรา จีนเป็นไปที่ไหนเนี่ยมี business อเมริกาไปที่ไหนมี war นะมีสงคราม แต่ business ที่ว่าเนี่ย เป็น business win win นะแบบจีนเนี่ยเขาว่าแบบ win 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 สองครั้ง แล้วสองครั้งที่ว่าเนี่ยคือจีน win win จีน win สองครั้ง นะ เล่นเกมกับประเทศเล็กๆเนี่ยเรามาเล่นเกม win win กัน แต่จีน win แล้วก็จีน win นะนี่คือสิ่งที่คนเขาพูดกัน มีอะไรอีกเยอะนะครับที่นะมันเป็นข่าวสารที่นะน่าสนใจแต่ว่าเนี่ยกรณีเนี่ยจีน นะครับจะต้องนะล้มละลายเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์จะล่มสลายเนี่ยจะเกิดขึ้นกี่ปีไม่รู้ แต่เรื่องล้มละลายเนี่ยเศรษฐกิจย่ำแย่หรืออาจจะถอยหลังก่อนอะไรก่อนเนี่ย แล้วพอยิ่งเศรษฐกิจล้มละลายนะพี่น้องสิ่งที่ตามมาคืออะไร ก็ พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็กระเทือนจะเกิดความนะการลุกฮือภายในนะ เอาละเป็นเรื่องของเขานะเราก็นะไม่ว่ากันนะครับเป็นเรื่องของเขา